ตอนนี้เรากำลังพาคณะของเรา ข้ามเรือไปที่ฝั่งสปป.ลาวนะครับ ที่โขงเจียม ข้ามไปประเทศลาวนะครับ นั่งเรือข้ามไปฝั่งลาว มองไม่เห็นมองไม่เห็น เบื้องหน้านี้ก็เป็นประเทศลาวนะโยมนะ เบื้องหน้าที่โยมกำลังเห็นอยู่นี่เป็นประเทศลาว ข้ามไปฝั่งลาว อยู่ที่โขงเจียม แดดร้อนนะโยมนะ ร้อนมาก เบื้องหน้าก็เป็นประเทศลาวแล้วนะโยมนะ ตอนนี้เป็นฝั่งลาวนะโยมนะ <coughs> เดี๋ยวพระอาจารย์จะพาไปดูของป่า ไม่รู้ปีนี้เขาจะขายหรือเปล่า คณะเรากำลังทยอยมา ร้อนไหมลูกร้อนไหม จับพระอาจารย์ลงหน่อยแล้ว ดึงดึงเรือเข้าไป ระวังระวังลูกระวังระวัง คณะของเรานะครับไปลูกไปเดินไปเป็นแถวไปเดินไปแล้ว
ลำสีเหลือง
เอาเดินมาเป็นแถวเดินมาเป็นแถวแล้ว
ที่ใส่เขามันไม่เกี่ยวนั่นเลย
เป็นทองครับผม
ปลาเขาเอาซองไปขาย
หล่อนทอง
ปลาเขาเอาเอาทองเขา
เอามามามาลูกมามายังเป็นแถว
อันนี้คือยังไงครับอาจารย์
หืม
นี่คือยังแบบ
แบะน้อยแบะน้อย
หอนทองเป็นทองที่ทอง เขาเด็ดทองเนี่ยเขาเรียก
โอ้โอ้โอ้ โอ้ action
ถึงแล้วเจ้าค่ะ ฝั่งซ้ายสปป.ลาว
เฮ้ยวิ่งหัวเขาเดือดด้วย
โอ้พยุงตามมา
โอ้
แม่ออกพอออกหาสิบคน เท่าไหร่
ตัวรู้ว่าขนาด
แมน หาสิบ
ผ้าอะไรเนี่ย
พระเน้นหาสิบเหมือนกัน ขามาหาสิบแมน เก็บแต่ย่อมเนาะ ห้าร้อยบาท อ่าลูกไปเดินลงเดินดูเลยเดินดูเลย เดินได้เลยลูกเดี๋ยวพระอาจารย์จ่ายเงินก่อน ฮะ
ไปหู โดนๆได้มาเตือนนี้
อ่าไปเดินเที่ยวเลยไม่ต้องเสียพระอาจารย์เสียแล้วไป
ยี่สิบบาทดูตำรวจ
นั่นไหนก็ลูก
ของฝาก
ขายยังเนี่ย
อันนี้เขาเอิ้นแม่งยังเนี่ยค่ะ ลูกสำลอก บักจอก บักจอง
บกบักบก อ่าเดินดูเลยลูกนนเดินเดินเข้าไปในหมู่บ้านครับ
แพะแพะแพะ
เดินดูเลยในฝั่งลาวแล้ว
วัวเขาไม่มีเชือก
เคยมาต่างประเทศไหมน้องเนน
ไม่ครับ
ฮะ
ไม่ครับ
ยังไม่เคยเลยใช่ไหมจากบ้านไหนเนี่ย
บ้านตะเพชรครับ
บ้านตะเพชรอ๋อ โชคดีของเนนนะปีนี้พระอาจารย์พามาประเทศลาวเลยนะเนี่ย โชคดีของน้องเนน ก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละ
มารถแรง เออรถแรงพวกกูแรงกว่าอีกเราเก่ง
รู้อย่างแรงเลย
เออกูแซงพวกกูเขาเออมึงสู้คันพวกกูถ่ายรูปไปเอาขาบังคับอ่ะเอาตีนบังคับอ่ะ คนคนบังคับเรือพวกกูก็ตีนบังคับเรือแล้วเขา
อยู่ที่ประเทศลาวนะโยมนะ ฝั่งสปปลาวพาน้องสามเณรได้ พร้อมทางคณะเรามาทัศนศึกษา โอ้ยคือห่อนแท้ นักโบกบ่ นักท่องเที่ยวมาหลายบ่ล่ะ ซุ้มประตูวัดจันทว่างมังคลาราม อ่านออกไหมเนี่ย วัดจันสว่าง มังคลารามสามร้อยเมตร เฮ้แบะแบะ
อุ้ยมันจะชนเรา แค่ทั่วมือหวานเลยว่ะ มึงเคยเห็นแล้วที่ แบะ เอ้ยอย่าจะ ซื้อของก่อนปะ
หาซื้อเลยจะซื้อเลยก็ซื้อ
ตั้งป้าซื้อของตั้งป้าซื้อน้ำก็ละไม่ถือ
ก็บ้านเขาคล้ายๆบ้านเราแหละตอนนี้เป็นโรงเรียน ต้องใส่เขาปิดเทอมเหมือนไทยแล้วไม่เห็นนักเรียนมาโรงเรียน ฮะ หมวดโรงเรียนประถมสมบูรณ์และมัธยมสมบูรณ์บ้านสัมพันธ์ อ่านออกไหม หมวดโรงเรียนประถมสมบูรณ์และมัธยมสมบูรณ์ บ้าน สัม บ้าน บ้านสงบ้านสงสัมพันธ์
พระอาจารย์ครับ
หมวดโรงเรียน
พระอาจารย์ครับ
มาสร้างสัมพันธ์ฮะ
ทำไมอันนั้นมัน
มัธยม มีบูรณ์ บ้าน
หมวดหมวดโรงเรียน ปะประถมสมบูรณ์ ประถมสมบูรณ์ และมัธยม และมัธยมสมบูรณ์บ้านบ้านบ้านสร้าง สัมพันธ์ คณะของเรานะครับ กำลังทยอยมา เน้นน้อยเน้นน้อยน้อย เฮ้ยไม่ทายจากด่านน้ำอ่ะ
ขายของ
เอาไลฟ์สดหน่อยใครจะไลฟ์สดถือไลฟ์สดให้หน่อย
มาเดี๋ยวเขาซื้อให้เอง เขาซื้อให้นี่
ถือดีๆนะ
นี่ ตายเขา
ไปข้างๆไหมข้าง
อืม อืม อยากเล่นบอล
ระวังรถระวังรถลูก
เฮ้ยเฮ้ยรถรถรถ บ้านเราอีก บ้านเราอะไรร้อยน่ะ ไม่กลัว บ้านเขาละสี่สิบบาทเอง มาต่อไปพวกเราก็จะไปอินเดีย มันเป็นอินเดียนะ แม่เขาลองถือดิเอาถือดิ นี่เอานมมากินหน่อย อะไรยี่สิบเลยใช่ไหม ใช่ไหมจูน ฮะ มาประเทศลาวด้วยครับ เอา เอา เอาสดมา เกมเกม เกม ลองออน ยิ้มนะครับ
กูอยากตี เพื่อนหนีเลยสุดบ้าน เห็นไหมมึงว่าบ่
เฮ้ยเก็บเก็บให้กินนั่น ยิ้มนะ มาจอดร้านค้าเด้อพี่น้อง สะอาดรับประกัน
เสือนี่เสือใช่ไหม
แมว
อย่าไปจับอย่าไปจับลูกอย่าไปจับดูได้แต่อย่าจับของเขา เจ้าบ้าน อร่อยบาท มันแมวด้วยนี่มันแมวเสือนี่ เขาไม่จะเสือ เขาบอกมันใต้บ่ เขาไปจับ ห้าร้อยเว้ย
แมววัด เสือภูเขาเสือภูเขา
ไปมาคือแมวเนาะ แมวโพ่งป่ะ
มาตามมา
อืม
บอลแล้ว
เอามาดีๆ
ติ้ว พี่ติ้วช่วยถือหน่อย
ไม่
มีเงินซื้อหน่อย
ไลฟ์สด อยู่ที่สปปลาวนะโยมนะ น้อยอ่ะถือไลฟ์สดให้พระอาจารย์ แผนกล้องให้ก็เห็นไปเรื่อยๆ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ลาวแล้วนะ ญาติโยม
ฮะ
เดี๋ยวว่าส้มเมืองไหนค่ะ อันนี้จะเป็นเขียว
นั่งตากแดดเด้ โอ้ เงินมาอีนี่ได้บาทนี่
นี่คือที่สปปลาว ท่านพระอาจารย์กำลังเดินชมตลาดที่สปปลาวนะครับ เดินพร ญาติโยมทั้งคนทุกท่านนะครับ
ซื้อน้ำกาแฟใส่เท่าไหร่ เท่าไหร่แม่ เก้าบาทบอก กินไหมเนน
กินครับ
เดี๋ยวค่อยไปกินทางนู้นดีกว่าถ้าจะไม่ได้ถือเงินมาเยอะ เดี๋ยวค่อยกินก็ได้
เป็นอะไร
ไป
อันนี้ก็เป็น
โอ้เหนื่อย
นั่งพักกัน
โม่ เออ ร้อน
เด่นเด่นเสืออีกแล้ว
ไหนเสือ
โอ้ยเจออีกแล้ว เสือ
เสือหรือแมววะ
เจออีกแล้ว
ผมว่าแมวแมวเป้า
แมว
กล้องยาสูบแล้ว